หลุดหรือเปล่า ผมว่าปลามันตัวเล็กนะ โอ้เรียบร้อยครับผม ตัวเล็กมาก ไอช่อนไซส์เล็กนะผมโอ้ตัวน้อย เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห หลุดสักแล้วทุกคนอุ้ยปลาอยู่นี่เลย นี่ทุกคน ปลาอยู่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มันกินเบ็ดแล้วอุ้ยทุกคน หลุดไปแล้ว สวัสดีครับผมผม Kala meng นะครับเจอกันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับผม เบ็ดสามสิบหลังมารอบนี้เนี่ยเหยื่อจะมีอยู่อ่าสองอย่างนะ ไส้เดือนแล้วก็เขียดนะผมเขียดเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมไปหาจับเนี่ยจับได้แค่ห้าตัวนะผม ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกด้วยนะผมผมก็ไปหาตามสระน้ำนี่แหละแต่มันไม่มีนะ จับได้มาเพียงแค่ห้าตัวนี่แหละพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วล่ะต้องรีบใส่เบ็ดก่อน เบ็ดของผมเนี่ยเตรียมมาทั้งหมดสามสิบหลังนะผม เหยื่อเขียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้ท้ายๆนะ เกี่ยวกันแบบง่ายๆนี้ล่ะ หลังแรกปักไว้ตรงนี้ล่ะใกล้ดี เดี๋ยวผมเนี่ยจะปักไว้ในทุ่งนาแล้วก็ปักไว้ตรงลำห้วยด้วยนะผม โอเคครับผม ไปหลังต่อไปกันครับ หลังนี้เอาปักไว้ตรงริมลำห้วยนะผม ตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่เราเคยมาใส่เบ็ดอ่าเหยื่อกุ้งเนี่ยเบ็ดหายไปหลังนึงนะผมตรงนี้ ไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเอาไปหรือว่าปลากินก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือ เรามาใส่เหยื่อกุ้งแล้วเบ็ดหายไปหลังนึงฮะ สภาพเบ็ดครับผม มาวางไว้ในป่าข้าวนี้สักหน่อย ตรงนี้ล่ะโล่งดี ฝั่งนี้ด้วย ใส่เบ็ดลงไปใส่เบ็ดลงไป ขอให้หมานแล้วกันครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่เหยื่อเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย ปักไว้แน่นซะหน่อยก็ดีนะผมเผื่อปลาไซส์สวยเนี่ยดึงเบ็ดเรา หายไปนะผม ครับทุกคนเหมือนว่าเอาหลังที่เมื่อกี้เราเพิ่งวางเนี่ยหมานแล้วนะผม หลุดหรือเปล่า ผมว่าปลามันตัวเล็กนะ โอ้เรียบร้อยครับผม ตัวเล็กมาก ไอช่อนไซส์เล็กนะผมตัวน้อยเดียวอ่ะเบ็ดเนี่ยน่าจะเอาออกไม่ได้ล่ะ เหมือนว่ามันจะติดลึกเลยล่ะ ไอช่อนไซส์เล็กนะผม ตัวน้อยมาก ตัวนิดเดียว เดี๋ยวผมจะลองเอาเบ็ดออกนะถ้าเกิดว่าเอาเบ็ดออกได้เอาเบ็ดออกได้เอ่อแล้วเจ้าปลาเนี่ยเอ่อยังรอดเนี่ยเราจะปล่อยไปนะ ตัวนี้เพิ่งวางมันหมาดไปเลยนะ เอาเฮ้ย เหมือนว่าจะหมานอีกหลังนึงแหละ เนี่ยหลังนี้ปลามันดิ้นแล้วนะ โอ้อะไรครับเนี่ยเหยื่อไส้เดือนหมานจริงๆเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยโดนหรือเปล่า ปลามันดิ้นนะ ปลามันน่าจะตัวเล็กแล้วมั้ง นี่หลังนี้นะผม หลังนี้เนี่ย ดูน้ำขุ่นแล้วผมน้ำตรงที่เหยื่อเนี่ยขุ่นเลยล่ะ น่าจะปลาตัวน้อยนะ เอาแล้วเอ๊ะ ดูเหมือนว่าอ๋อ หลังนี้ หลังนี้โอ้ เพิ่งวางมันหมาดเลยนะเพื่อน เหยื่อเหยื่อเละเลยนะผม ไว้ที่เดิมเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีแต่ปลาไซส์ที่ ติดหลังนี้เนี่ยมีแต่ไซส์เท่านี้นะผมขอให้ตอนกลางคืนเนี่ยตัวใหญ่มาติดเบ็ดด้วยเฮ้ยดูทรงแล้วเนี่ยเจ้าปลาน้อยตัวนี้เนี่ย น่าจะโดนไปตำน้ำพริกนะ ตัวเล็กตัวเล็ก ขอเอาไปตำน้ำพริกแล้วกันนะเพราะว่าดูทรงเนี่ยไม่น่าจะรอดละ มาเจอปลาชุดที่เพิ่งจะโตนะผม โอเคขอให้เจอตัวใหญ่แล้วกัน ขอให้มันขอให้มัน หญ้าลกดี น่าจะมีตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้เป็นสองหลังสุดท้ายตรงทุ่งนานี้แล้วกันนะผมเพื่อนๆก็ช่วยผมจำด้วยนะว่าตรงสองหลังนี้เนี่ยเป็นสองหลังสุดท้ายของตรงหมายทุ่งนานี้แล้วกันนะผม ข้างหลังนี้มันจะมีแผ่นไม้นี้อยู่นะ เพื่อนๆก็ช่วยผมจำด้วย อ่ะฝั่งนี้หลังหนึ่งครับผม ฝั่งนี้อีกหลังหนึ่งแล้วกัน อ่าสองหลังนี้จะเป็นสองหลังสุดท้ายตรง หมายทุ่งนานี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินกลับไปแล้วก็อ่าผมจะเดินไปตรงคันนาตรงนี้เนี่ย เดินไปแล้วก็ผมจะไปวางไว้อ่ะตรงข้างล่างนี้นะผม คืออ่า ตรงนี้เนี่ยเราเดินไปไม่ได้นะผมตรงนี้น้ำลึกมากมันไม่ได้มีคันนานะตรงเนี้ย ดูจากจำนวนเบ็ดของผมแล้วเนี่ยผมน่าจะวางไปไม่ถึงตรง ลำห้วยแล้วล่ะ ผมน่าจะวางได้เพียงแค่ใน ในนานะเพราะว่าเบ็ดเนี่ยมันเหลือแค่หกหลังนะผมเมื่อกี้เนี่ยผมได้แอบเอาเหยื่อเขียดตัวหนึ่งเอาไว้ตรงที่เมื่อกี้เราได้ปลาช่อนตัวน้อยตัวนั้นนะครับผมตอนนี้เหยื่อเขียดเนี่ยมันเหลืออยู่สี่ตัวนะ คือแถวบ้านผมเนี่ยใช้เหยื่อเขียดเนี่ยมันจะหมานสักกว่า เหยื่อไส้เดือนนะครับผม แต่ช่วงนี้เนี่ยคือหาเขียดค่อนข้างจะยากนะผม ผมก็เลยใช้ไส้เดือนนี่แหละ ง่ายดีนะผม เบ็ดหกหลังสุดท้ายนะครับผม จะใส่ไส้เดือนสองหลังแล้วก็เขียดสี่หลังนะ เขียดหลังนึงเนี่ยเมื่อกี้ผมได้เอาดักไว้ตรงที่เมื่อกี้เราได้ปลาช่อนตัวน้อยนั่นแหละ อ่ะไส้เดือนไส้เดือน ขอให้หมานขอให้หมาน ฝั่งนี้ด้วย ใช้เหยื่อเขียดครับผม เขียดตัวน้อยๆ ใส่ลงไปตรงนี้ละ ใส่เบ็ดทีๆเลยล่ะ ใส่เบ็ดทีๆลงไป เบ็ดหลังสุดท้ายล่ะเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดหลังสุดท้ายมาวางไว้อ๋อ ตรงบริเวณนี้นะผม เมื่อกี้ตอนแรกที่เราวางเบ็ดไส้เดือนมาเนี่ยเราวางมาถึงตรงนี้นะผม ขอตรงนี้แล้วกัน ใส่เจ้าเหยื่อเขียนเนี่ยเอาไว้บนผิวน้ำนะผม ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับกันละ โอ้โหทุกคนเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยซะแล้ว เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห หลุดซะแล้วทุกคนอุ้ยปลาอยู่นี่เลย นี่ทุกคน ปลาอยู่นี่นะผม นี่ปลาไซส์สวยนะเนี่ย ไซส์สวยไซส์สวย เดี๋ยวก่อนนะ มาฝั่งนี้เนี่ยมีเบ็ดอยู่หลังนึงนะผม ฝั่งนี้มีเบ็ดอยู่หลังนึง ปลามันยังอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวก่อน ไซส์สวยเอ้า หลังนี้มันโดนดึงนะผมมันโดนปลาดึงมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเบ็ดตัวนี้หยอดดูว่าปลามันกินเบ็ดหรือเปล่า มันยังอยู่ป่ะ นี่ยังอยู่นะผม นี่ปลา นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่เพื่อนเห็นไหม เอาแล้วไงเอาไงมันกินแล้ว มันกินเบ็ดแล้วอุ้ยทุกคน หลุดไปแล้ว เหยื่อยังอยู่นะผมเหยื่อยังอยู่นู่น ปลามันว่ายน้ำไปตรงนู้นแล้ว เดี๋ยว ผมลองหยอดเบ็ดดูนะว่ามันว่ามันมาหรือเปล่า ไซส์สวยนะเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะน่าจะว่ายน้ำหนีไปแล้วมั้ง เหมือนว่าปลามันจะรู้นะ เมื่อกี้เนี่ยมันกินหลังนี้นะผมมันติดไปละแต่ว่ามันดิ้นนะผมมันดิ้นแรงมากแล้วก็ น่าจะหลุดไปละ พอหลุดปุ๊บเนี่ยสายเบ็ดมันก็ กระเด็นมาเกี่ยวกับคันเบ็ดหมดละ เหมือนว่ามันจะไม่มาละ มันน่าจะรู้นะ อ่ะเรียบร้อยครับผมใส่เหยื่อเรียบร้อย ใส่เบ็ดให้มันลอยหน่อยนึงเผื่อเจ้าพวกปูมากินเหยื่อเรา โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเต็มที่ละพระอาทิตย์เนี่ยมันตกดินไปแล้วนะ ยังพอจะมองเห็นทางอยู่นะผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่เบ็ดสามสิบหลังหมดแล้วล่ะ อ๋อ เอาไว้พรุ่งนี้เช้านะผมพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาลุ้นกันนะว่า จะหมานหรือเปล่า วันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ได้แต้มหนึ่งนะผมตัวน้อยตัวหนึ่ง ตอนแรกก็กะว่าจะปล่อยเจ้าตัวน้อยนี่ไปแหละ เพราะว่าปลานี่มันตัวเล็กเกินนะแต่ตอนที่ผมเอาตะขอเบ็ดออกได้เนี่ยดูอาการแล้วไม่น่าจะรอดนะ อ่าแล้วก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะผมบ๊ายบาย สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะผม วันนี้จะมาดูเบ็ดนะ น้ำค้างเยอะมาก มาดูเบ็ดครับผม เบ็ดหลังแรก อยู่ตรงนี้นะ หลังแรกดูเหมือนว่าจะแห้วไปละ โอ้เหยื่อไส้เดือน โอ้ทุกคน น่าจะโดนไอ้พวกปลาตัวน้อยเนี่ยตีเบ็ดขึ้นมานะ สายเบ็ดเนี่ยกระเด็นมาเกี่ยวกับอ่า อ่าต้นข้าวละ เดี๋ยวเบ็ดเอาไว้ตรงนี้ล่ะขากลับผมค่อยมาเก็บนะ ขอให้หมานแล้วกันนะ เหยื่อไส้เดือนสามสิบหลัง ถ้าไม่หมานเนี่ยผมก็จะเอาคลิปลงนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่มีคลิปลงเลยนะผม อ๋อ ถ้าไม่หมานเนี่ยก็ถือว่าเพื่อนๆเนี่ยมา ชมบรรยากาศแล้วกันนะ อ่ะหลังนี้ หลังนี้ก็แห้วครับผม หลังนี้แห้ว อ่ะแห้วแห้วแห้ว ขากลับเราค่อยมาเก็บเบ็ดกันนะ เดี๋ยวไปดูกัน ในทุ่งนากันนะ เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้เอาเอ่อเหยื่อเขียดหลังนึงมาปักไว้บริเวณแถวนี้นะ เหยื่อเขียดหลังนึง อยู่ข้างในนี้นะผม เขียดนี่หมดแล้วนะผมนี่เบ็ด เบ็ดนี่กระเด็นขึ้นมาเกี่ยวกับเจ้าต้นข้าวแล้ว เหยื่อเขียดหมดแล้วล่ะ เอาปักไว้ตรงนี้ก่อน ขากลับมาค่อยมาเก็บ ไปดูเหยื่อไส้เดือนกันนะผม เหยื่อไส้เดือนจะหมานไหมเนี่ย ขอให้ได้ตัวด้วยเถอะ สามสิบหลัง คงไม่แห้วนะ หลังนี้เหยื่อหมดครับผมเหยื่อหมดเรียบร้อย น่าจะมีแต่พวกปลาตัวน้อยหรือเปล่า โอ้หลังนี้ หลังนี้เกี่ยวกับต้นข้าวนี้นะผม แห้วซะแล้วมั้งดูทรง นี่มันน่าจะมีแต่พวกปลาตัวน้อย โอ้ ดูทรงแล้วเหมือนจะแห้วไว้ละ ตรงนี้นะจะเป็นตรงจุดสุดท้ายที่ เมื่อวานเรา วางเบ็ดเอาไว้นะ แห้วไปสักแล้วทุกคน แห้วไปแล้วล่ะ สองหลังสุดท้ายที่เมื่อวานระวังไว้นะ หลังนี้ น่าจะโดนไหนพวกปลาตัวน้อยดิ น่าจะโดนไหนพวกปลาตัวน้อยตีเบ็ดขึ้นมานะผม เหลือเบ็ดอยู่หกหลังสุดท้ายนะผม โอ้ขอให้หมานแล้วกัน โอ้ทุกคน อยู่ตรงนี้ดูก็เออ เห็นผลงานแล้วล่ะ หลังนี้ มันโดนดีดขึ้นมานะผม เหยื่อเขียดยังอยู่เลยฮะ หลังสุดท้ายนะผม ไม่หมานเลยนะทุกคน เมื่อวานนี้ตอนมาวางเบ็ดเนี่ยเห็นว่าปลาเนี่ยมันกินสนั่นทุ่งเลยนะ ก็นึกว่าจะหมานที่ไหนได้แห้วทุกหลังนะผมสามสิบหลังแห้วหมด อ๋อแห้วนะผม คลิปนี้เนี่ยผมจะเอาคลิปลงนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลานะผมแล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผมแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย